วันนี้จะทำแตงไทยน้ำกะทิค่ะ มีอะโวคาโดด้วย อันนี้คือน้ำกะทิค่ะ ต้องคนให้มันแตกซะก่อนถึงจะใส่น้ำตาล วันนี้เป็นเมนูของหวาน อะโวคาโดและแตงไทย น้ำกะทินี่มันหอมจริงๆนะคะ หอมหอม เวลาเรามาคนให้มันแตก พอมันร้อนแล้วมันจะหอมน้ำกะทิ ทำน้ำกะทิให้มันเย็น แล้วก็จะไปปอกแตงไทย กับอะโวคาโด อันนี้คืออะโวคาโดค่ะ มันสุกแล้วมันจะออกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็แตงไทย วันนี้จะทำแตงไทยกับอะโวคาโดน้ำกะทิ อะโวคาโดนี้เราจะปอกไว้เยอะไม่ได้นะคะ ถ้าปอกไว้เยอะแล้วมันจะดำ มันไม่เหมือนแตงไทย เราจะปอกแค่พอกิน ถ้าปอกไว้เยอะๆแล้ว มันจะเปลี่ยนสี สีจะเป็นสีดำเลยค่ะ ไม่น่ากิน แตงไทยนี่ปลูกง่ายๆนะคะ เอาไปหว่านที่ไหนมันก็ขึ้น ทำชิ้นโตๆอย่างนี้แหละ เสียงนก อยู่กรุงเทพเหมือนกับอยู่ป่าอยู่เขาค่ะ เช้ามาเสียงนกเสียงการ้องเต็ม มีสารพัดนก ดีนะช่วงนี้ที่หน้าบ้านเขาถมที่ ไม่งั้นแต่ก่อนนี้นกกระปูด นกกระปูดนี่เป็นฝูงเลยค่ะ แล้วก็เราเอาน้ำใส่ กระมังไว้หลังบ้าน มันชอบลงมาเล่นน้ำ นกกระปูดตาแดง เคยได้ยินแต่เขาบอกว่านกกระปูดตาแดงมันก็แดงจริงๆนะคะ แดงแบบน่ากลัวเลยเวลาเราไปดูมันอะเวลามันเล่นน้ำอะ มันมองเราแล้วตามันแดงอะ แตงไทยนี่มันหอมจริงๆนะคะ ปอกอย่างนี้หอมหอม กลิ่นมันหอมเวลามันสุก กินเปล่าๆก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันสำหรับคนไม่กินหวาน อย่าให้มันเละมาก อันนี้มันไม่เละนะคะ มันสุกแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ มันก็เลยแบบออกแข็งๆหน่อย แต่ก็พอดีอ่ะมันนิ่ม พอมันละลายจากความเย็นแล้วมันก็นิ่ม ถ้าเราไม่เข้าตู้เย็นเอาไว้ข้างนอกมันก็สุก งอม งอมแล้วก็เละแตงไทยนี่ ปอกอย่างนี้มันจะง่ายค่ะ เวลาปอกแตงไทย บางคนไปผ่ายาวตามยาวเลย แล้วเวลาเราจับมันก็เละ ทำอย่างนี้มันปอกง่าย ถ้ามีดคมๆหน่อยก็เฉือนนะแป๊บเดียว แตงไทยน้ำกะทิ แตงไทยลูกหนึ่งได้2ชาม อันนี้คืออะโวคาโด อะโวคาโดนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกแล้วมันสุกมาก แช่ตู้เย็นไว้ เมื่อวานนี้มันสุกพอดีเลย แต่ว่าพอเรา เนี่ย ถ้ามันสุกมากแล้วผิวมันจะออกดำๆ วันนี้ใช้ไป2ลูก เอาไว้มันก็งอมมาก เนี่ยค่ะ พอสุกมากผิวก็จะไม่สวย มันจะดำงอม เนี่ยลอกออกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอะโวคาโด ถ้ามันนิ่มแล้วรีบกินเลย เพราะว่าเอาไว้นานแล้วสีมันจะดำ มันไม่เสียนะคะ เพราะว่า มันสุกมากแล้วมันก็เลยสีมันก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ ถ้ามันยังไม่งอมสีมันก็จะสวย ซื้อมาต้องรีบกินเลยอะโวคาโดนี้ถ้ามันสุกแล้ว ปล่อยไว้หลายวันก็จะเป็นแบบนี้ ผิวสีที่จะเปลี่ยน อันนี้เราจะมากินกับน้ำกะทิ อะโวคาโดน้ำกะทิ ซื้อมาลูกมันเขียวๆค่ะพอมันสุกแล้วเลอะมันก็เริ่มเปลี่ยนสี พอมันเปลี่ยนสีมันเป็นสีน้ำตาลเราก็เข้าตู้เย็น พอเข้าตู้เย็นพอมาปอกอย่างเงี้ย สีมันก็จะเปลี่ยน เนื้อมันจากเนื้อสวยๆเนี่ย มันก็จะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาล มันก็จะดูไม่น่ากินหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันยังกินได้อยู่ เนี่ย เอาเข้าตู้เย็นไว้ สีมันก็เลยเปลี่ยน ใครจะกินแตงไทยน้ำกะทิกับอะโวคาโด นี่อะโวคาโดน้ำกะทิ กินเต็มชามเลย อันนี้แตงไทยมันก็เย็นอยู่นะคะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ อะโวคาโดก็เย็นอยู่ เสร็จแล้วค่ะอะโวคาโดแตงไทยน้ำกะทิ อันนี้อะโวคาโดแล้วก็อันนี้แตงไทยค่ะใส่น้ำกะทิเข้าไปก็อร่อยอร่อยค่ะจบคลิปแค่นี้แหละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใครอยากกินก็ไปทำกินค่ะ ใส่น้ำกะทิราดอะโวคาโดนี้ถึงจะไม่สวยแต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่ค่ะเพราะว่าเราแช่ตู้เย็นผิวมันก็จะเป็นแบบนี้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ